20 บาท 20 บาทมีแค่นี้นะ
โอเคเข้าไปใกล้ๆเลย
ใกล้ไหนที่กลัวเนี่ย หมดแล้วหมดแล้ว
ชื่ออะไรครับน้องมันชื่ออะไรครับ อะไรเพชรเพชรนะ
น้ำเพชร
น้ำเพชรอายุเท่าไหร่แล้วครับ
9 ขวบครับ
9 ขวบนะครับ มันมีพี่น้องไหม ไม่มีตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
โอเค น้ำเพชร